ครั้งนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายหนึ่งที่จะให้ ราษฎรที่อยู่ ไม่มีที่อยู่แล้วก็เคยอยู่ในแนวเส้นทางรถไฟ ซึ่ง ได้รับความเดือดร้อน ทางการรถไฟก็พิจารณาแล้วเนี่ยว่า สามารถที่จะ ให้ราษฎรที่อยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟเนี่ย สามารถอยู่ได้โดยชอบด้วยกฎหมายคือ โดยการให้ เอส อาร์ ที เป็นบริษัทลูกเนี่ย ทำสัญญาเช่าให้ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นนโยบาย และนโยบายนี้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุรพงษ์ ปิยะโชติก็มีบัญชาให้ทาง ซึ่งกำกับ เอส อาร์ ที เอ อยู่แล้วเนี่ยก็มีบัญชาให้ ดำเนินการโดยเร่งด่วนซึ่งเป็นความเดือดร้อนของราษฎรครับ มีหนึ่งร้อยห้าสิบแปลงนะฮะและหมายถึงว่า แปลงละครอบครัวที่ยื่นขอไว้ เพราะจริงๆแล้วของเมืองกาญเนี่ยมีประมาณ สามพันห้าร้อย ครอบครัวที่ มีความต้องการที่ จะทำสัญญากับทางการรถไฟครับ คือภารกิจของ เอส อาร์ ที เอ เนี่ยดูแลพื้นที่ที่ไม่ใช่เส้นทางเดินรถ นะไม่ใช่เส้นทางเดินรถของการรถไฟแห่งประเทศไทยทั่วประเทศไทย ซึ่งเนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ สามหมื่นแปดพันเก้าพัน ไร่ การที่ จะให้เช่าเนี่ย เรามีหลักเกณฑ์การให้เช่าอยู่ประมาณแปดประเภท และหนึ่งในแปดคือเช่าเพื่อที่อยู่อาศัย เพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรที่ไม่มีที่อยู่อาศัย คำว่าขยายพื้นที่คงไม่ใช่คือว่า เป็นความต้องการที่ประชาชนต้องการที่จะใช้พื้นที่เช่าไปสร้างที่อยู่อาศัย เพราะว่าพื้นที่ต่างๆก็มีผู้เช่าไปในเชิงพาณิชย์ก็ดี หน่วยงานรัฐขอเช่าไปเพื่อเดินท่อ เดินสายเคเบิลอะไรก็ดีมีหลายประเภท สัญญาเนี่ยทั้งหมดนะฮะเป็น สัญญาเช่าเพื่ออยู่อาศัยทั้งนั้น
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหลักเกณฑ์ในการเช่าเนี่ย
ที่เหลืออยู่ประมาณที่บอกว่าเมื่อกี้มีอยู่หลายพันสัญญานะคะวันนี้
สามพันกว่าสัญญาเนี่ยที่อยู่อาศัยล้วนๆเลย
วันนี้ร้อยห้าสิบ วันนี้ร้อยห้าสิบแล้วที่เหลือเนี่ย
ที่เหลือเราจะ
จะ ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อไหร่
จะ จะบอกว่าแล้วเสร็จเมื่อไหร่เราต้องค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป แต่ทำต้องทำให้หมด
มีมีกำหนดไหมคะว่าเราจะจัดการในเรื่องของสัญญาให้เรียบร้อย
คือ คือการจะบอกไปว่าเสร็จเมื่อไหร่คือ งานนะงานเราจะทำไปอย่างเต็มที่นะฮะเอางี้ดีกว่าเราต้องการให้ ผู้ที่ ใช้พื้นที่ของการรถไฟเนี่ยอยู่โดยชอบด้วยกฎหมายโดยการเช่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเร่งทำ ต้องเร่งทำคำว่าเร่งทำคือเราจะบอกว่า อีกเดือนสองเดือนสามเดือน สามพันห้าร้อย สัญญา ไม่เบาเลยในการทำเอกสาร เพราะว่าเราไม่ได้ทำแต่ผู้เดียว เราต้องให้การรถไฟมาทำรังวัดพื้นที่ด้วย
เกณฑ์การพิจารณาแล้วก็คุณสมบัติของของผู้รับมอบสัญญาค่ะ เราจะพิจารณาจากอะไรเป็นหลักแล้วก็ ค่ะ ระยะเวลาการเช่าและเรทอัตราค่าเช่านี้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
คือ ผู้เช่าจะเป็นผู้ขอร้องขออย่างที่ผมกล่าวเรียนนะสามพันประมาณ สามพัน กว่าสัญญาเนี่ย คือมีการร้องขอเช่าเพื่อที่อยู่อาศัยอยู่แล้ว แล้วหลักเกณฑ์ ค่าเช่า ทางเราก็มีหลักเกณฑ์มีเรทอยู่แล้ว เรทของเราพื้นฐานคือการประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์เป็นหลัก
ตอนนี้เป็นที่เช่าเพื่อที่อยู่อาศัยฮะแล้วถ้าอีกหน่อยชาวบ้านเขาอยากจะทำในเชิงพาณิชย์ เขาต้องขออีกไหมฮะหรือว่าไงฮะต้องมีการเปลี่ยน
ถ้าเกิดเขาจะขอในเชิงพาณิชย์เนี่ยหมายความว่าในสัญญาที่เขาขอเช่าเพื่อที่อยู่อาศัย อันนั้นเขาต้องมาแจ้งแล้วก็มันต้องมาพิจารณากันใหม่ นะครับต้องมาพิจารณาเพราะว่าสัญญาที่เราให้ไปเนี่ยเพื่อที่อยู่อาศัย ไม่ใช่ท่านขอเพื่อที่อยู่อาศัยแล้วท่านไปทำในเชิงพาณิชย์ไม่ได้ ถือว่าผิดสัญญา
เช่าถูกต้องไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยโครงการของรัฐ
เราต้องขออีกไหมฮะ
ในเรื่องที่ท่านกำลัง ถามอยู่เนี่ย วันนี้เรามาในเรื่องให้เช่าเพื่อที่อยู่อาศัย มันยังมีโครงการอื่นที่หน่วยงานของรัฐของกระทรวงพม.